จุดที่พระเทวทัตกลิ้งหินหมายปลงพระชนม์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชฌกูฏเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดีย พระเทวทัตได้นำก้อนหินขนาดใหญ่ขึ้นไปวางดักรอองค์สมเด็จพระบรมศาสดาที่จะเสด็จพุทธดำเนินขึ้นไปสู่พระคันธกุฎี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จขึ้นมา พระเทวทัตจึงกลิ้งหินลงไปหมายปลงพระชนชีพ แต่หินกลับไปกระแทกโดนหินอีกก้อนหนึ่งจนแตกกระจายทำให้มีสะเก็ดหินกระเด็นไปกระทบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้พระองค์ห่อพระโลหิตที่ข้อพระบาท ด้วยการกระทำที่เลวร้ายของพระเทวทัตจึงทำให้พระเทวทัตต้องถูกธรณีสูบลงสู่อเวจีมหานรกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ ปัจจุบันที่นี่ยังมีร่องรอยเป็นทางเดินขึ้นพระคันธกุฎีซึ่งเดิมทางขึ้นนี้มีช่องกว้างประมาณ 1 เมตรเศษ แต่ในปีพุทธศักราช 2475 ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเมืองราชคฤห์จึงทำให้ภูเขาเปลี่ยนแปลงไป เส้นทางเดิมถูกเขาปิดทับ แต่ยังมีขั้นบันไดเดิมเป็นหินเก่าทอดตัวขึ้นไปจนถึงยอดเขา อันเป็นทางเสด็จพุทธดำเนินขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขึ้นสู่พระคันธกุฎี